ลูกสวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีค่ะ มื้อนี้ลูกป้ากานต์บอกว่าป้าแม่ผมสิพาไปเบิ่งงานว่าวพัทยาเพิ่นว่า ก็ว่าห้วยมันบ่ได้เบิดละบ่ซั่นบ่ทันเบิดดอกครับว่าซั่นเขาว่ามื้อนี้วันสุดท้ายแม่ซั่น เพิ่นว่า ว่าว งานเพิ่นก็มีตั้งวันที่10 27พุ่นละจ้าเนาะ26 27พุ่นละพอดีป้ากานต์ก็บ่ว่างก็เลยบ่ได้มา มื้อนี้วันอาทิตย์ก็เลย ว่างลูกก็เลยว่าได้สิพาไปเบิ่งว่าซั่น มากะรถติดติดพี่น้องมาตั้งแต่บ่าย 3 โมงป้ากานต์อยู่แถวพัทยาเหนือนี่แหละจ้า มาแต่บ่าย 3 โมงก็บ่ฮอดจักเทื่อป้ากานต์ก็เลยขอลงย่างค่ะเพื่อนๆลงย่างเก็บภาพบรรยากาศอันรอบๆงานนี่ล่ะเบิ่งตามนี่ล่ะจ้ะเพื่อนๆเบิ่งเนี่ยค่ะรถติดหลายหลาย เนาะคนก็ย่างหลายหลายรถก็หลายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ลงย่างเอานี่ล่ะเนาะจังสิฮอดง่ายว่าซั่น จนว่าตะเว็นสิตกดินพี่น้องมาแต่บ่าย 3นี่ก็สิใกล้สิ6 โมงแลงแล้วแม่จ้ะ เนาะแดดก็สิบ่มีให้เห็นแล้วภาพก็สิบ่ได้ สวยงามเท่าใดแล้วส่วนว่าว่าวก็จักสิมีบ่มีจ้ะที่มองไปนี่ก็คือบ่เห็นค่ะ พี่น้องบ่เห็นมีว่าวพอโตเลย เห็นแต่ว่าวตัวน้อยๆค่ะตัวน้อยๆเนาะบ่มีตัวใหญ่ๆคือจั่งเพิ่นถ่ายให้เบิ่งให้เห็นจ้ะเพื่อนๆสงสัยก็เก็บไปแล้วบ่ก็บ่ฮู้ป้ากานต์อาจจะมาบ่ทันเนาะ <laughs> ก็ต้องขอโทษขออภัยกับเพื่อนๆด้วยเด้อค่ะวันนี้ป้ากานต์อาจจะมาบ่ทันเนาะบ่เป็นหยังเนาะป้ากานต์เก็บบรรยากาศ หลังงานว่าวก็แล้วกันจ้ะเพื่อนๆเฮาไปเบิ่งกันเลยจ้ะ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็บรรยากาศดีพอสมควรค่ะแต่ พระอาทิตย์ก็กำลังสิตกน้ำทะเลแล้วเนาะ กำลังสิตกน้ำทะเลจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าบ่มี ก้อนเมฆมาบดบังก็สิเห็นพระอาทิตย์ตกสวยๆค่ะเพื่อนๆ ก็เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆจ้ะ แม่นบ่ได้เบิ่งว่าวก็เบิ่งสถานที่เบิ่งบรรยากาศความงามของทะเลก็โอเคแล้วเนาะค่ะเพื่อนค่ะ ตอนนี้ป้ากานต์ก็เดินมาฮอดซอย 6ค่ะนี่ ศาลเจ้าพ่อเจตงามค่ะ กำลังสิฮอดอยู่นี่ค่ะใกล้ๆนี่แหละ มีวงดนตรีอินเดียเด้อจ้ะ วงดนตรีพวกคนอินเดียเพิ่นมาเล่นเนาะ อยู่ริมถนนนี่ล่ะ นี่ก็คือศาลเจ้าพ่อเกตงามค่ะเพื่อนๆ พระอาทิตย์ก็กำลังสิตกค่ะเพื่อนๆ กำลังสิลงน้ำค่ะเนาะ สวยงาม เดี๋ยวป้ากานต์ก็สิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อจ้า คิดว่าอันว่าวมื้อนี้คือสิบ่มีให้เบิ่งแล้วจ้ะเพื่อนๆ เนาะ ก็เบิ่งว่าวตัวน้อยๆ ไปเรื่อยๆ ก็แล้วกันค่ะ ตัวใหญ่ๆ คือสิบ่เห็นนั่นล่ะจ้า เพิ่นคือสิเก็บกลับบ้านไปเบิดแล้วค่ะมื้อนี้ ป้ากานต์มาบ่ทันเนาะ สงสัยอันวันอาทิตย์เพิ่นสิแค่ครึ่งมื้อหรือเปล่าค่ะเพื่อนๆ อาจจะเอาว่าวขึ้น 2-3 บ่าย 2 บ่าย 3 โมงเนี่ยเนาะ ป้ากานต์มาบ่ทันจ้ะ รถก็ติดติดค่ะ ตอนแรกก็ว่าสิเอามอเตอร์ไซค์มาแล้วล่ะ บัดทีนี้ผัด โอ้ย หลานน้อยก็อยากมานำ ก็เลยมากันหลายคน เอารถยนต์มาก็บ่ฮอดง่ายจั่งซี้แหละจ้ะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศชายทะเลไปก่อนเนาะจ้า สวยงามคือกันนั่นล่ะจ้ะ มื้อนี้บ่มีว่าวตัวใหญ่ๆ ให้เบิ่ง กะเบิ่งตัวน้อยๆ ไปก่อนเนาะจ้าเพื่อนๆ กะสวยงามกับบรรยากาศริมทะเลเนาะ อันนี้ก็คือชายทะเลพัทยาเด้อจ้า ป้ากานต์ก็มาเดิน มาย่างเล่นเรื่อยๆ จ้ะ มาย่างถ่ายวิวถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะ มื้อนี้ตั้งใจว่าสิมาเบิ่ง สิมาพาพี่น้องมาเบิ่งว่าวตัวใหญ่ๆ มาลอยขึ้นเทิงฟ้า แต่ <laughs> ป้ากานต์มาบ่ทันค่ะเพื่อนๆ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆ หลายๆ เนาะค่ะ เบิ่งตัวน้อยๆ ไปก่อนค่ะเนาะ ก็งามอยู่ดอกตัวน้อยๆ ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สวยงามอยู่จ้ะ สำหรับคลิปนี้ป้ากานต์ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ป้ากานต์ด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้ากานต์เฮ็ดคลิปต่อไปจ้าเพื่อนๆ ถ้ามีกำลังใจจากเพื่อนๆ ป้ากานต์ก็สิได้มีกำลังใจมาย่างมาเดินเฮ็ดคลิป ถ่ายคลิปให้เบิ่งไปเรื่อยๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ